สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นอีกวันครับที่ผมจะลงทะเลไปหาหอยครับลองมาติดตามกันดูนะครับว่าจะได้หอยบ้างไหมครับ เตรียมอุปกรณ์พร้อม ชวิง ถังครับลองมาติดตามกันดู ว่าวันนี้น้ำ8ค่ำจะพอมีหอยบ้างไหมครับลองมาติดตามกันดูไป ท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชายหาดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดินลงไปที่ชายหาดแล้วครับท่านผู้ชม ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ของทะเลตอนบ่ายๆนะครับท่านผู้ชม ของทะเลตอนบ่ายๆนะครับ หาหอยนะครับ ผมจะไปจุดนู้นนะครับท่านผู้ชมไปจุด ที่ริมที่มีน้ำอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเดินมาถึงที่ น้ำขึ้นถึงนะครับท่านผู้ชม ก็ผมเดินมาจากจุดนู้นนะครับ เดินมาจากจุดนู้นแล้วก็ มาถึงจุดหา หอยเจดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับลองเดินหาดูนะครับ หอยเจดีมันจะดูอยู่ริมน้ำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แต่น้ำยังลดไม่เยอะนะครับต้องให้ค่ำก่อนนะครับจะเจอหอย เพราะว่าช่วงนี้ มันยังร้อนอยู่ครับหอยยังไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม แต่หา เผื่อปุ๊บเจอปู พลางๆนะครับ เดินหาเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดหัวหินนะครับ หาดหัวหินครับนอกครับชาวบ้านก็ลงมานะครับก็ลงมากัดอวนกัน ก็มากัดอวน2 1 2 3 4 5 คนนะครับ ลงไปในที่น้ำลึกๆนะครับท่านผู้ชมแต่ผมจะเดิน เลาะริม ที่น้ำขึ้นถึงอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็ยังลงอยู่ครับท่านผู้ชม น้ำลงอยู่ประมาณ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆครับ เดี๋ยว รอค่ำๆนะครับหอยจะขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตามกันดู เดินมาเจอนะครับท่านผู้ชม ปูดำ หนึ่งตัวตัก ได้แล้วนะครับ ปูดำ หนึ่งตัวครับท่านผู้ชม เดินมาก็ เกือบกิโลเลยครับยังไม่เจอ พอดีมาเจอปูดำหนึ่งตัวเอาได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับผมมานู่นผมมาจาก หัวแหลมนะครับท่านผู้ชมก็เดินมาเป็นกิโลแล้วครับ พอดีช่วงนี้ก็ยัง มันไม่มืดนะครับท่านผู้ชม เลยก็หาหอยยาก ต้องมืดๆเดี๋ยวหอยมันจะขึ้นนะครับน้ำจะลงเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำกำลังเยอะอยู่ ครับลงกินน้ำนะครับ ลงกินน้ำ ครับ ฟ้าก็ลั่นๆนะครับท่านผู้ชม นะครับจุดนี้เป็นเขาผี ที่หาดหัวหินนะครับ แต่ปากเมงก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับปากเมงเลยเขาลูกนี้ไปก็ถึงหาดปากเมงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดหัวหินนะครับ ลงกินน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ลงกินน้ำ อยู่ที่ชายหาดนะครับ ก็เดินหาเรื่อยๆกันก่อนนะครับฝนก็ลงเม็ดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ฟ้าพร้อมไฟพร้อมแล้วครับท่านผู้ชม เดินหาปูเรื่อยๆก่อนนะครับ กว่าจะเจอหอยเดี๋ยวให้น้ำลงอีกนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นไส้ปลาหมึก หรือ ไส้ปูนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ดวงอาทิตย์จะลัดขอบฟ้าแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินหา หอยหากุ้งในยามค่ำคืนนะครับ ว่าวันนี้จะ ได้หอยกับกุ้งปากลับไปทำกับข้าวบ้างไหมครับท่านผู้ชม กะว่าจะเอากุ้งไป ทำยัดไส้นะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้จะได้หรือไม่เอาหอยไปแกงกะทิครับลองมาติดตามกันดู แต่น้ำยังลดไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมคงจะดึกนะครับมาคนเดียวด้วย โอเคไปกันต่อนะครับพอดีฝนมันลงเม็ดนะครับท่านผู้ชม ก็ลำบากหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับท่านผู้ชม ไปเลยนะครับหอยเจดีนะครับท่านผู้ชม ครับ หาหอยหากุ้งในยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม ในท้องทะเลหาดหัวหินนะครับ หาดหัวหิน ครับ หาหอยเจดี ที่หาดหัวหิน เสียงนกนะครับ ท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่นะครับ นี่ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม หายแล้วนะครับ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วครับท่านผู้ชมก็ได้พอประมาณนะครับ เดี๋ยวเอาหอยเอาไปต้ม เอาไปแกงกะทินะครับท่านผู้ชม ครับลองมาติดตามกันดู ครับเดินทางกลับนะครับจะถึงฝั่งแล้วครับท่านผู้ชม โอเค ก็กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็ได้พอประมาณนะครับได้พอได้แบ่งปันให้กับทีมงานสัก 10-20 ตัว ได้ประมาณนัก50 กว่าตัวได้ครับท่านผู้ชม ก็ว่าจะแกงกะทิครับลองมาติดตามกันดูว่า จะอร่อยหรือไม่แกงกะทิหอย เจดีครับลองมาติดตามกันดู ชุบหอยชุบหอย สวัสดีครับ